ข้อ สิบสาม นะครับ จงเขียนกราฟความสัมพันธ์และแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแส ทั้ง สาม แบบนะครับ กราฟอย่างนี้นะครับ นี่คือ torque นะครับ
ลอง ใช้
ครับกราฟเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ shunt นะครับ
บอก
อันนี้ compound ครับ อันนี้ซีรีส์นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับข้อ สิบสาม นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ สิบสี่ นะครับ มอเตอร์ตัวหนึ่งมีโรเตอร์ที่หมุนด้วยความเร็ว สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ เมื่อเราต้องการรู้ว่าจำนวน Q จะต้อง ทำอย่างไรนะครับ จากสูตรนะครับ เอ็น เอส เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ F หาร P P เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ S หาร เอ็น เอส นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ x เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ ห้าสิบ หาร สี่พัน นะครับคำตอบคือ หนึ่งจุดห้า P นะครับ สำหรับข้อ สิบห้า นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงมีขนาด สอง เอช พี ใช้แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ จะคำนวณความเร็ว ซิงโครนัสได้อย่างไรนะครับ จากสูตรนะครับ เอ็น เอส นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ F หาร P เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ x เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ ห้าสิบ หาร สี่ คำตอบคือ หนึ่งพันห้าร้อย
Evolution
Revolution per minute ครับ